กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Minecraft หลุดรอด episode ห้านะครับ สิ่งที่พวกคนเห็นอยู่ตรงนี้เพื่อนผมเล่นนอกรอบมา แล้วผมก็เพิ่งรู้เพื่อนเขาทำ อ่าน้อยมากเลย ปิดฟาร์มก่อนไหม ปิดฟาร์มก่อนไหม ดังมากเลย เสียงดังมากเลยอะ เอ่อ พี่เลี้ยง จากความเดิมตอนที่แล้ว ไม่ได้ ถ้าพอดีเสียงเสียงเพื่อนผมก็ มันเสียงมันจะมีปัญหานะครับท่านผู้ชม โอ้ยเสียงแบบบี้บังมาก เยี่ยม มาช่วยฟันหน่อย ฮัลโหลมาช่วยฟันหน่อย มันเยอะมาก ระเบิดแล้ว ระเบิดแล้ว ดาบ เฮ้ยตกแต่งทำไมวะแย่แย่แย่ลงไม้ไปทำไม สร้างบ้านได้เหยมาก ใครเป็นคนตัด ใครเป็นคนตัดไม้ ใครเป็นคนตัดไม้ นะใครเป็นคนตัดไม้ เดี๋ยวตบเลย สร้างบ้านก็สร้างได้เหนื่อยมาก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  สร้างไม่เป็นก็อย่าสร้างสร้างสร้างเชื่อฉันฉันจะสร้างเอง อันนี้ขณะนี้พวกเราอยู่ใน Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด นะครับ มันก็เลยมีปัญหาเรื่องของแมป ที่แมปจะไม่เหมือนเดิม ก็เป็นเหตุผลประการใดกับผมก็ไม่ทราบ แล้วก็เราก็ได้เล่นนอกรอบกันมาแล้ว เรามาระบายของในฮับเปอร์หน่อย เอ้ยมาระบายของในกล่องฟาร์มหน่อยดิ ไประบาย ฉันจะเก็บจะฉันจะสร้าง My Home ไม่ นายต้องทำสิ่งเรียกว่า ความขยันไม่สิ อย่างแรกที่นาย เอ้ยรีบไม่ได้ มันจะจบเร็วไม่ได้นะ ไม่ อ่าคุณผู้ชมครับ เออนำมาครับหนึ่งจุดสิบเจ็ดที่ไม่มีคลิปไม่ได้เปิดคลิปเหมือนเคปวันนี้นะครับ พวกเราจะเล่นถึงแค่ ปราบมังกรนะครับ ส่วนวิเตอร์เราจะไม่ปราบนะครับ เพราะมัน ใช่ครับ มันยุ่งยากแล้วมันจะทำให้ การถ่ายคลิป Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด ออกมานานนะครับ ไม่ จุดทะลุ โอ้โห โอ้โห โอ้โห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  อ่า episode ต่อไปเราจะทำการเข้านรกเพื่อไปหา Nether Fortress นะครับ ไอ อะไร อ่าครับ Nether Fortress ไม่อย่าปล่อยมัน ฉันจะผูกคอมัน อ่า กัดมาแล้วครับ สิ่งที่ผมกำลังสร้างผมไม่รู้เหมือนกันผมทำอะไร ตึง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  แก๊บยุบปอน ไม่ร้องเพลง ขอประตูหน่อยมาคืน ฮัลโหลเพื่อน ขอประตู เอ่อ ใช่ขอประตู ขอประตูสองเข่งครับ ขอประตูประตูสองเข่งครับ แล้วมันไม่มีนะครับ ไม่พูดอะไรแปลกๆเราอะ ใช่เราไม่คิดมาก เอ๊ะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมสร้างอะไร เอ่อ อืม มันใช่ไหมเนี่ย เอ้ย มันก็ใช่นะ ทำไม อ๋อ ไม่มี คลิปนี้อาจจะสร้างบ้านไม่เสร็จก็ได้นะครับท่านผู้ชม ก็นั่นแหละครับ ทำไมถึงสร้างไม่เสร็จ เพราะไม่รู้จะสร้างอะไรดีครับ บ้านใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ที่ไม่ใช่เกมแลนด์เคปก็น่า ไม่ต้องสวยมากนะครับ แล้วพวกเราจะไปสร้างบ้านจริงๆใน หนึ่งจุดสิบแปด กันนะครับ เพราะใน หนึ่งจุดสิบแปด มีแคลไซต์ที่เกิดตามภูเขา ฮะ ตึง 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 เอติกปีปิวกาบอาจจะปะตะป้าปูปีบ คลิป เอ่อ Minecraft เอาชีวิตรอด episode นี้อาจจะไม่ถึงคลิปสิบคลิปนะครับ อาจจะจบเร็วไปหน่อยก็ ต้องขอไปด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเรามีโปรเจกต์ใหม่ที่จะทำก็คือ Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบแปด นะครับ นายก็รู้ดีว่าพวกเราตายบ่อยกันแค่ไหน มาผมไม่กากสำหรับเนเธอร์แต่เพื่อนผมกากมาก ไปสร้างมาเสร็จแล้ว ไปตะลุยเนเธอร์กันเถอะ ว้าว สวยมากเลยครับ อุ้ย อุ้ย เออ เยี่ยม เยี่ยมจริงๆเลย ก็ นะครับ ส่วนตรงนี้ผมแยกเพื่อนผมสร้างบ้านต่อนะครับ ส่วนผมก็จะไปหาสิ่งที่เรียกว่า ลาวานะครับ อิสระ ถังน้ำ กระเป๋านายอยู่ไหนเพื่อน กระเป๋านายอยู่ไหน กระเป๋านายอยู่ไหน ฮะ นั่นสินะ มันหายไปไหนก็ไม่รู้ ใช่ครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ดู น่าพวกเราเล่นนอกรอบนี่หว่า ใช่นะครับ ผมได้ทำการไปเล่นนอกรอบ แล้วผมก็ได้เอามาเสียตรงนี้นะครับ เพื่อนผมคงจะเจอใน episode ที่ห้านะครับ เพราะยังไงเขาก็ต้องมาดูคลิปผม แล้วเขาก็ต้องเจอ แล้วเขาถึงจะรู้ว่า ผมเอาไปไว้ไหน นี่นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เลยนะครับ ใกล้ๆมากครับ ช่วยกันหาบ่อลาวาดิ อยากได้บ่อลาวาแบบบึ้มๆอ่ะ เฮ้ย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  ไม่ดีนะไม่ดี ลาวาเจอได้ที่พิกัดเท่าไหร่หรอเพื่อน ก็เย่ ขอ pickaxe diamond หน่อย มาเก็บ diamond ไว้ craft ดาบดีกว่า craft pickaxe เหล็กให้หน่อย เอาไปขุด เจอถ้ำอีกแล้ว แล้วก็ดูเหมือนถ้ำนี้จะไร้วี่แววของลาวานะครับ เอ่อ มีลาวาแน่เลย อ้าวสวัสดีน้องเอนเดอร์ ไปหาเรื่องอะไรดีวะ อยู่ไหนวะ อ่า ดูเหมือนว่าน้องเขาจะขี้อายไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม น้องเขาหายไปแล้วครับ โอ้นี่ไงครับ น้องเขามาแล้วครับ อ่าแล้วก็ดูเหมือนว่าผมจะตายแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ขณะนี้พวกเราได้ไอออฟกามาโตมาแล้วนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ เอามา เอาอาหารมาด้วย อ่า อ่า โดนตบทีเดียวตายแน่ ไม่ ฉันดื้อ ฉันจะไม่ขึ้น จำชัวร์ไหมละลายจากได้จากว่าจงชี อ่าครึ่งฮาร์ด อ่าเรียบร้อย อ่าแย่แล้วเพื่อน อ่าดูเหมือนว่าจะมีดาบสองเล่ม แล้วซอมบี้ก็น่าจะถือดาบเราแล้วนายต้องไปเป็นผู้พิชิตนะเพื่อน นายต้องเป็นผู้พิชิตนะเพื่อน ไปพิชิตเองก็ได้วะ ไม่ง้อ ง้อทำไม อ่าเรียบร้อย เรียบร้อย ดีสปาวหายไปแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคน เมื่อกี้เป็นภาพ เมื่อกี้เป็นแค่ภาพเพียงภาพลวงตานะครับ สิ่งที่พวกเราเห็นเมื่อกี้คือภาพนิมิตนะครับ ไม่ หาบ่อลาวาดีกว่า เอ่อ จำบ้านเก่าได้เปล่า บ้านเก่าที่พวกเราได้ขุดเหมืองลงไปอ่ะ โอ้แย่ที่สุด จำได้ว่าตรงนั้นมีบ่อลาวาอยู่ไหม ตรงนั้นมีบ่อลาวา บ่อแบบบุ้มๆอ่ะ แล้วเราก็จำไม่ได้ด้วยวิกัดเท่าไหร่ อันยอง ฮะ เออมืดมาก เฮ้ยแคลไซต์ แคลไซต์ แคลไซต์ แย่ว่ะไม่รู้จักอัปเดตหนึ่งสิบเจ็ดแย่แย่แย่ที่สุด ทุกคนเราเจอมาทิส แมว อามาทิสโจสเปล่า อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ว้าวอามาทิส ไม่ได้ ฮะอะไรนะ ระเบิดไปแล้ว เจอเป่าเจอแล้ววะอ้า เจอลาวาแล้ว ไปเอาถังน้ำมาดิ เอ้ย ไปคราฟถังน้ำใหม่แล้วก็ตักลาวามาเอ้ยตักน้ำมาให้หน่อย เดินลงมาเรื่อยๆ อย่าเดินไปเดินตรงเกินนะเพื่อน นายก็ต้องหยุดเดินบ้าง แล้วก็ทำ pickaxe หินเหล็กไว้ให้ด้วย ฮะสองอันเหรออ๋อ คิดว่าให้อันเดียวโทษที ไม่เห็นนะ ไม่รู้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  Diamond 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 เย่ Diamond ได้มาหกก้อนนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เจอ เจออีกแล้วครับท่านผู้ชม เจอแคลไซต์อีกแล้วครับ พวกเราเจอแคลไซต์ หรือที่ ศูนย์จุดสอง ชอบพูดมันก็คือ เอ่อ อะไรวะ ว้าว ว้าว อ่า อ่า สวยมากเลย ใหญ่ด้วย จบคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชม